เอาล่ะทุกคนพรุ่งนี้เนี่ยเราจะออกเดินทางกันแต่เช้านะก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยกินข้าวให้เรียบร้อยขอให้มีความสุขกับขาไก่งวงนะจ๊ะ
อืม
ถือไม้เลย
อุ้ย
โอ
ขาไก่งวงดีอร่อยอร่อยนะเนี่ย
้ อยากกินมากกว่านี้อีกอะ
แม่ อยากจะบอกอย่างหนึ่งมันโคตรไม่อร่อยเลย
โอ้ หมาไม่รับประทานงั้นเหรอ
ฮะ เควิน นี่แกกล้าพูดกับฉันแบบนี้ได้ไงฉันเป็นแม่ของแกนะ เฮ้ยอย่าทะเลาะกันครับทุกคน
ตีกัน
แหม ก็ผมน่ะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อใจตัวเองและผมไม่เคยโกหกใครด้วย นั่น บรรยากาศมาคุเลยทีเดียว
อืม
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นพวกแกไม่ต้องกินข้าวแล้วไปถึงเวลานอนของทุกคน
อ้าว
อ้าว
แล้ว ขึ้นไปนอนบนชั้นดาดฟ้าที่สำคัญนะแกและเพื่อนๆหอบเสื้อผ้าขึ้นไปนอนข้างบน
อ้าว
เอา
เดี๋ยวนี้เลยอ้าว
อ้าว
ทะเลาะกันเองแล้ว
อ้าว
รวยกันหมด
วิ่งเลยโดนไปด้วยเลย
ทำไมอดกินวะ
สวยเลย
อ่ะ
ไอเควิน
เอา
เฮ้ย
เอาไม้
ฉันหิวจนขนาดฉันเอาน่องไก่ขึ้นมากินข้างบนเลย
ไม่ใช่ถือไม้ทำไมเลย
มาด้วยมาด้วย
อยู่ตรงนี้ไปจนถึงเช้าเลยแล้วกันฉันจะมาปลุกถ้าพวกเราจะออกเดินทางไปยังปารีสแล้วเข้าใจไหมเควิน เฮ้ย ผมขอไม่ให้เจอแม่เลยตลอดไปเควินดูโกรธมากเลยนะเนี่ย
อืม
ใจเย็นๆครับทุกคน ได้ไอ้ลูกไม่รักดีรู้ไหมว่าแม่เจ็บนะ โอ้โหปิดประตูอย่าง
อ้าวอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ดัง
นั่นปิดประตูหรือแม่วางระเบิดนะ
ปิดประตูที่บ้านสั่น
ดู
เอา
แล้วตอนนี้เรากินได้ไหมอ่ะ
รถชน
เป็นเด็กไม่ดีเลยอะเควิน
อืม
ใช่นิสัยไม่ดี
นะ เอาล่ะพวกเรารีบนอนกันดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปปารีสแล้ว
เออเดี๋ยวก่อนพวกนายมีน่องไก่นะเราไม่มีน่องไก่อะเขา
เฮ้ย เอาล่ะทุกคนได้เวลาแล้ว
อ้าวนายกินไปแล้วหรือเปล่าถ้านายมีน่องไก่เอาเรามาชนกันดีกว่า
ถ้าพวกนายหิวแล้วก็ ถ้าพวกนายหิวแล้วก็
เรากินไปแล้วอะดิ
นีอิตรากิมา
หนน้องไก่
โอเคโอ้ยมีน้องไก่ได้ไงอ่ะอ๋อนี่ไงน้องไก่น้องไก่
นอนเรานอนละ
อุ๊ยอย่างหน่อยอ่ะเอ้ยรีบนอนรีบนอนรีบนอนงับ
นอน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 
โหนอนจมด้วย
เนาะเออ
ไปตูทำไมนอน
เฮ้ย เราขายของนะ
ทุกคนฉันตาย
โอ
จูบีไม่ยอมนอน
้ฉันหลับแป๊บนึงนะ และในขณะนั้นเอง เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะใครอ่ะ
นี่ฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่ครอบครัวเลมอนนั้นมันจะออกจากบ้านหลังนี้ ฉันด้วยฉันคิดว่าบ้านว่างเปล่าแบบนี้คงขโมยทุกอย่างได้ง่ายเลยทีเดียวนะ งั้นพวกเราไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่าและเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาขโมยยกเขาบ้านมันกัน
โอเค
<laughs> โอเคทำไม
ยินยอมเหรอ
ติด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  ทุกคนตื่นได้แล้วพวกเราสายแล้
โอ้ ง่วงจังเลย
วเฮ้ยนี่มันกี่โมงแล้วอะเพื่อน
อุ้ย
11 โมงเช้า
สายจริงด้วยอ่ะ
11 11 โมงเช้า
11 โมงแล้ว
นี่จริงๆเนี่ยพวกเราจะต้องตื่นตั้งแต่2 ชั่วโมงก่อนแล้วนะ
อ้าว
งั้น
อ้าว
พวกเรา
เอา
รีบไปแต่งตัวเหอะไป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 
โอ้ แล้วก็นะ
เร็ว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 
เฮ้ย
แม่ทิ้งเราไว้ในนี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแฮะลองไปหาทางปลุกไหมอะคงมีผู้ใหญ่อยู่ที่นี่แหละโอ้โฮด้านนอกหิมะตกแรงด้วยฉันว่าถ้าเกิดว่าพวกเขาไปก่อนแล้วไม่รอเราล่ะเราจะทำยังไงดี
แม่
แม่แม่เควิน
แม่
รอด้วยค่ะ
แม่เควิน
อยู่ไหน
รอด้วยอยากไปปารีสอ่ะ
อยากไปด้วยอ่ะรอด้วย
แม่เควินอยู่ไหนครับ
ในครัวหรือ
เอา
เฮ้ย
เปล่าเจ๊
ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกเลยทุกคนไปดูในครัวกันเร็ว
ไม่เห็นมีใครเลย
พี่ไม้อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่า
มีไหม ไม่มีอ่ะ
เล่นเกมก่อน เราเล่นเกมดีกว่าไม่ไปละ
เฮ้ยพวกนายมีใครเจอแม่ฉันไหมอะ
ไม่เจอ
ไม่เลยอ่ะ
ไม่เจอเลยอะเควิน
ทำไงดีอ่ะ
ห้องนั่งเล่นก็ไม่มีเนี่ย
อย่างแล้วแต่ว่าที่ที่เราไม่ได้เช็คมีอยู่ที่เดียวนั่นก็คือห้องใต้ดิน
โอเค
เอ้า
อืม
เออบ้านเควินมีใต้ดินด้วย
งั้นก็เป็นทางที่ดีลองลงไปดูข้างล่างก็ได้เผื่อแม่ซ่อนแอบ
ปะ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 
ชึบโอ้โฮ ฉันว่าห้องใต้ดินมันดูมีกลิ่นอับๆแปลกๆนะ มาๆๆตามมาทุกคน
อืม
ไปแฉบชื้นเหรอ
ไหนอะ
ตรงไหนอ่ะ
โอ้โฮดูนี่สิฉันลองส่องหาก่อนแม่
โอ้โห มีใยสแมงมุมด้วยนะ
พ่อ อยู่ไหน ที่นี่ดูเก่าเก็บมากน่าจะไม่ได้ลงมานานแล้วล่ะ
นี่มันกล่องอะไรอ่ะ
อยู่ในกล่องพัสดุหรือเปล่า ใครจะบ้าอยู่ในกล่องพัสดุกันเล่า
ไม่เห็นมีอะไรเลยอุ้ย
อุ๊ยเอ๊ะ
อุ้ย อะไรอ่ะ
ชาชา เออทุกคนฉันได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เขาบอกว่าไอ้เตาผิงเนี่ยมันมีพลังงานบางอย่างเรารีบขึ้นไปข้างบนกันเถอะ
ฮะ
ใช่เหรอ
เตาผิงผีสิงเหรอ
มันจะมีได้ยังไงเราเตาผิงผีสิงอะนายคิดมากไปเองหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ
อืม
เอาน่าแต่อย่างน้อยพวกเขาก็หายไปตามที่ฉันขอไว้ตอนก่อนนอนเลยงั้นตอนนี้พวกเราก็ happy ถึงเวลาฟรีสไตล์
อู
โอ้้
เราทำอะไรก็ได้
โอ้โห
ในขณะนั้นเองบนเครื่องบิน นี่คุณฉันรู้สึกแปลกๆเหมือนลืมอะไรสักอย่างอะค่ะ เฮ้ยคุณนี่ก็ต้องรู้จักปล่อยวางบ้างนะ relax บ้างทำตัวให้สบายๆนะไม่มีอะไรหรอกทุกอย่างมันจะโอเค ฉันรู้แล้วค่ะอะไรคุณเราลืมเควิน และเด็กๆค่ะโอ้โฮ
โอ้โห
ลืมลูกไว้ที่บ้าน
มันน่าลืมเว้ย
เป็นคนยังไง
ลืมได้ยังไงอะ
เป็นคนยังไงก่อนน่ะ
โอ้โห
บอกเลยนะเป็นฝูงเหรอนี้
และในขณะนั้นเองหน้าปากซอยบ้าน เน่ๆๆๆครอบครัวเลมอนน่าจะไปแล้วล่ะดูเหมือนว่าพวกเขาจะไปเป็นอาทิตย์เลยด้วยฉันแทบจะรอไม่ไหวที่จะยกเขาบ้านเขาแล้ว
อี
ฉันด้วยฉันด้วยโอ้โฮ นี่พวกนายเฮ้ย
เฮ้ย
มีใครได้ยิน
ฮะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงปิดประตูรถเหมือนฉันบ้างอะเมื่อกี้
เออ
ได้ยิน
ปิดอย่างดังเลย
ได้ยินเหมือนกัน
ใครจะมาเวลานี้เนี่ยที่เนี่ย
นั่นน่ะดิ
ญาติแม่หรือเปล่าเขาตกเครื่องเหมือนเราหรือเปล่ามารับเราแน่
เฮ้ยแอบดู
เฮ้ยจริงเหรอ
เอางี้ไหม
งั้น รอ
ฉันว่านะทางที่ดีที่สุดเราควรจะเปิดไฟให้สว่างๆไปเลย
ๆโอเค
เปิดแล้วกัน
หาเสาไฟที่เป็นแบบนั้นเปิดไฟเร็ว
สวิตช์ไฟเหรอ
โอเค
สวิตช์ไฟสวิตช์ไฟ
สวิตช์ไฟนี่ไง
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้ว
ฟังเปิดเลย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าไฟมันจะติดนี่เอ๊ฉันมั่นใจว่าพวกเขาออกจากบ้านไปแล้วนี่นา ฉันว่าเราควรกลับไปก่อนดีกว่านะและ9 โมงเช้าเราค่อยมาใหม่มันนะสิฉันก็กลัวเหมือนกันนะ ฮะเดะ
อืม
อืม
ดูเหมือนว่าจะมีคนแปลกหน้าสองคนพยายามจะปล้นบ้านเรา โอ้ใช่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  งั้นเราต้องเตรียมตัวรับมือกับเรื่องนี้นะเพื่อน
ทำไงอะ
เออ ทำไง
ๆเอา
ไงอ่ะ
ดีอะ
งี้ไหมแถวบ้านนี้เนี่ยมันมี store อยู่ถ้าเราไปซื้ออุปกรณ์มาต้องจัดการพวกนั้นได้แน่
โอ้
ร้านขายของชำ
เบลนเบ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 น
มีเด็กแว้นด้วยเหรอ
โอเคโอเคทุกคนสิ่งที่เราต้องการก็คือค้อนกาวเชือกแล้วก็ไม้
โอเค
อืม แยกกันหาดีกว่า
มา ได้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 
ไป
โอเคจัดไป
ได้เนี่ยหนูไปหาเชือกให้
เดี๋ยวฉันไปหาก่อนนะคุณพนักงานครับกาวอยู่ที่ไหนครับผมกาวอยู่ในชั้นนะครับผมแล้วนี่ล่ะครับโอ้โหเอามาซุก
อุ้ยเจ๊แป้งหนูเจอไม้แล้ว
เจอกาวแล้วหนึ่ง
เจอคอนแล้วครับเจอคอนแล้วครับ
นี่ครับไม้
ผมก็เจอไม้
ครบแล้วโอเค
เยี่ยมเอาล่ะทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วไงต่อดีล่ะฮะเควินเรากลับบ้านกันเลยดีกว่า
เอาไม่จ่ายตังค์เหรอ
ไม่จ่ายตังค์เหรอ
ไม่จ่ายตังค์ขโมย
ขโมย
ทุกอย่างไวมาก
นี่ทุกคนตามฉันมานะเราจะเดินกลับบ้านแบบโรแมนติกนะ
เป็นอะไรฮะ โอ้โห
ได้เลยแล้วทำไมก่อนหน้านี้เราเดินหรือเรานั่งรถมาเอ๊ะเควิน
เราเดินมา
ทำไม รถแวนมันดูขับตามเราแปลกๆอ่ะ
ข้างหลังเนี่ยนะเออว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยหน้าตามันดูคุ้นๆนะเฮ้ยพวกนายนั่นมันพวกโจรไม่ใช่เหรอเฮ้ยเขาขับรถชนฉันด้วยอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยนี่
เป็นไรเปล่า
รีบไปรีบไป
ไงไอ้เบนสันที่อยู่บ้านเควินนั่นมันชนคนอื่นด้วยเอาชนลากกันเป็นขบวนเลย
โดนชนเหรอ
เฮ้ยพวก
มา
เอ้า
เรา
เร็ว
รีบไปที่อื่นเถอะ
หนีเร็ว
ไปเร็วเควินวิ่งแล้ว
ตามเควินไปตามเควินไป
วิ่ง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 
ฉันมีทางลัดที่อยากจะบอกพวกนายพวกนั้นเนี่ยน่าจะตามมาไม่ได้แน่ดูเหมือนว่ามันจะสะกดรอยตามเราไปจนถึงบ้านเลยล่ะพี่โม่เรารีบเดินหน่อยตอนนี้เราตกขบวนแล้วเนี่ย
เขาพาเราเข้าป่ามันน่า
โอเคโอเคโอเค
จะดู
กลัวมันมืดอ่ะ
หยุดรอหนูรอหนูรอเจ๊แป้ง
เฮ้ยใครมีไฟฉายบ้างไหมอะ
ไม่มีเลย
มา
ดูผมหนูมา
แป้งฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
มาเลยมาเลยหนูรอแล้ว
เฮ้ย
มืดนะเนี่ยมืด
น่ากลัว ฉันว่าเราควรแจ้งตำรวจนะถ้าพวกเราหนีกันเองเราอาจจะไม่รอดแน่พี่ไม้ไม่ต้องขายของตรงนี้
ขายของ <laughs> ขายของก่อน
ให้ของก่อน
เอาละ ถ้าเดินไปทางนี้เนี่ยแล้วข้ามหนองน้ำไปเราก็น่าจะถึงบ้านแล้วล่ะ
โอ้โหนี่ข้ามไงอะ
และรู้สึกว่าหนองน้ำตรงนี้มันเป็นน้ำแข็งปลอดภัยหายห่วง
โอ้ย
แน่ใจเหรออุ๊ย
อุ้ย
อุ้ยเอาละลายต่อหน้าต่อตาเลย
เอ้า
เดี๋ยว
พูดปุ๊บละลาย
ละลายเร็วไหม
สงสัยโลกมันจะร้อนนะเพื่อน
ร้อนเร็วเชียวนะ
เอลนิโย
มันดูไม่ค่อยเป็นน้ำแข็งเลยเนาะพี่กิต
เออ
มันแข็งจริงเหรอเนี่ย
มันดูเป็น Slurpee อ่ะ
นึกว่าเศษ
เราไม่มีทางเลือกแล้วเอาละทุกคนกระโดดข้ามก้อนน้ำแข็งนั้นไปแล้วกันอย่าตกเป็นแจ็คกับโรสนะ
อ้าวแล้วเควิน
โอเค
ได้เลย
ไปไหนแล้วอะเจ๊
อุ๊บ
ไม่รู้สิเควินบินไปแล้วมั้งรึบ
ไปแล้ว
วิ
เอาละ
โอ้โหมันลื่นนะทุกคนระวังมันลื่นมันลื่น
ได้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 
มันลื่นมากมันลื่นมาก
อุ้ย มันมืนมันมืน
มันอะไรนะ
อึบจุบ
มันมืน
เฮ้ย
ใกล้แล้ว
มันมึน
มาแล้ว
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วจุ๊บแจง
วู้
โอ้ยโอ้ย
มา
เฮ้ยเพื่อน
มาเร็วมาเร็ว
แล้ว
เควินอยู่หน้า
เควิน warp มาเควิน warp
โอ้ย
เควิน
มา
เควินไวมาก
พวกนายช้าจังเลยเนี่ยฉันรอนายตั้งนานแล้วโอ้เย็นก็เย็นหนาวก็หนาวนี่จนหัวฉันเหลืองหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
เก่งจังวะไอ้เควิน
เรากลับบ้านกันเถอะตอนเนี้ยฉันรู้สึกอยากอยู่ในที่อุ่นๆจะแย่อยู่แล้วอะ
ใช่ฉันหนาวอ่ะ หนูด้วย
มางั้นพวกเรากลับบ้านกันเถอะ
อุ้ย
เฮ้ย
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 ตะลุงนั่น
อุ้ย
อ๋อ
ตะ
นี่
บักโจ
แก
คือตาแก่จอลลี่
ลี่ดิ
แล้วเราเข้าไปได้เหรอ
นี่เด็กๆฉันขอยืมสัก$1ได้ไหม เฮ้ยไปให้ห่างๆจากพวกเรานะตาแก่แกมันฆาตกร
อืม
ใครๆก็รู้ได้โปรดเถอะนะฉันต้องการเงิน$1จริงๆ
ไปเลย
ก็ให้เขาก็ได้มั้ง
ปางคิดว่าไงอะเราควรจะให้เขาดีไหมเราให้ไหมอะ
หนูว่าเขาน่าสงสารน่ะ
เอาไงอ่ะ
หนูให้อ่ะ
งั้น ปางมีใช่ไหมล่ะงั้นปางเอาไปให้เขาแล้วกัน
มี
เออปางให้โอเคทุกคน
ได้ใช่ ดอลลาร์ก็ให้ให้ก็ให้
โหวตอันบนนะฮะก็คือโหวตเพื่อให้ปางจ่ายนั่นเอง
จ่ายก็ได้
โอ้ ปรางเธอใจดีกับฉันมากเลยนะขอบคุณจริงๆ อย่าฆ่าพวกเราแล้วกัน
อืม
ใช่
อืม
อย่าทำหนูนะ
ไว้ชีวิตพวกเราเถอะ
กินน้ำมะนาวไหมอ่ะ
<laughs>
ไม่มีตังค์เหรอ
service เหรอ
กลับมาบ้านแล้ว
และแล้วพวกเราก็กลับมาบ้านเฮ้ยตอนเนี้ยพวกเราต้องทำการติดตั้งอุปกรณ์นิรภัยที่จะ
โอ้
โอ้โห
ป้องกันพวกเราจากบ้านหลังนี้
มาเป็นแผ่น
เยอะมาก
เอาละไม้ที่เราซื้อมาจากแผ่นเดียวตอนนี้มันกลายเป็น100แผ่น
เลย โอ้โหเยอะมาก
ติดทั่วผนังทุกที่
อะไรจะเป็นขนาดนั้น
ให้ที่นี่ดูปลอดภัยที่สุดเอาล่ะทุกคนเรามีเวลา 60 วินาทีเท่านั้นก่อนที่พวกโจรจะมา
แกช่วยกันช่วยกันช่วยกัน มา
ช่วยด้วยผมอยู่ในกองไม้ผมอยู่ในกองไม้ผมออกไม่ได้
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย พี่โม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไรประโยชน์
ช่วยด้วย
พี่โมไรประโยชน์มาก
โอเคโอเคหนูช่วยหนูช่วย
ค่อยๆดึงออกมาค่อยๆดึงชาโบออกมา
โอเค
ช่วยด้วยช่วย
ทำบาน
พี่ไม้
ด้วย
นี้
ทำฝั่งนี้นะฉันจะไปฝั่งนี้
เอาได้ละ
โอเคได้เลยได้เลย
เอ๊บ
ขึ้นได้หมด
เร็วเร็วช่วยกันช่วยกันช่วยกันมันมีตั้งหลายที่
โอเคประตูหน้าบ้านยังไม่หมดนะโอ้ยเหลือเวลาแค่30 วิเท่านั้นเร็วหน่อยเถอะฉันได้ยินเสียงรถแล้วอ่ะได้เลย
โอเคตรงนี้เสร็จแล้ว
เร็วกำลังทำอยู่
เควิน แหมในขณะที่พวกเราทำอยู่อะเควินยืนมองดาวปิบๆเลย
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ก็เป็นเจ้าของบ้าน
ไม่ช่วยเลย
เควินมันขี้
อ่ะเนาะ
แปลงหน้ามาตีเควินได้ไหม
เกียจ
ตีมันทำไม
ตีมันสลบเลยมันไม่มีประโยชน์
อุ้ยในนี้ก็ต้อง
เฮ้ยนาย
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่
อีตี
เฮ้ย
วิพวกนายเร็วๆเข้า
ยียี
อีกสองอันอีกสองอัน
เร็วๆ
โอเค
อีกสองอัน
เหลืออีกแค่13วินาทีเท่านั้
ห้องครัวด้วยนะทุกคน
น เฮ้ยมีห้องครัวด้วยเหรอ
มีห้องครัวอีกเหรอ
หยิบไปคนละอันหยิบไปคนละอัน5
มี
4 3 2
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มันจะไปทานได้ยังไง
1 ทันไหม
ไม่ทันน่ะ
โอ้โห โอเคโอเคไม่เป็นไรเท่านี้ก็เพียงพอแล้วรอจนกว่าพวกนั้นจะมาติดกับแล้วกัน
ไม่นะ
และในเวลา3 ทุ่ม พวกเราเงียบหน่อยนะ
อ่ะ
ฉันว่าอีกไม่กี่นาทีพวกมันน่าจะมาถึงแล้ว
อุ๊ย
เราไม่ไปซ่อนเหรอ
เฮ้ยฉันจะรอดูว่าประตูนี้มันจะปลอดภัยหรือเปล่าอ่ะ
แก่
เซอร์ไพรส์
อุ้ย
เฮ้ยมันเอาหน้าเข้ามาในช่องหมา
ออกไป
ทำไม
ช่องหมา
ทำไม
โอ้
เอาละฉันจะแอบเข้าไปในบ้านแกพวกเราเหยียบหัวมันเลยได้
ลุย
เหยียบ
เอ้ย
นี่นะ
มัน
เหยียบ
เฮ้ย
นี่นะเหยียบ
ยี่
เฮ้ย
หัวมันนี่นะนี่นะ
ยี่ ย
เอาไปทั้งีแผงเลย
นี่เอาไม้ตีมัน
มวบมวบมันดิมวบมัน
โอ้ยโอ้โหเด็กพวกนี้
ฮ่าฮ่า
แกต้องเจอดีแน่เฮ้ยพี่ไม้ไม่เปิดประตู
ตี ตี เอา
พี่ไม้
ได้
เดี๋ยวตีตี
เอาล่ะวันนี้เป็นโชคไม่ดีของพวกแก
อุ้ย
ตายเฮ้ย
ตายแล้ว
หนีเร็ว
มันไล่ตีเรา
โอ้หนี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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่มันพวกผู้ใหญ่
หนีหนี
มันตามหนู
หนีไปไหนกัน
ปังสู้มันปัง
พวกเราวิ่งหนีวิ่งหนีอย่าต่อสู้กันมาแล้ว
โอ้ย
อุ้ยมัน warp มามัน warp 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 มัน warp
เด็กหญิงจุ๊บแจงว้าเด็กหญิงปลางตายไปแล้วเฮ้ยทำไงดีปางเกิดได้ไหม
อุ้ย
มันวาร์ปได้ไงอะ
ปาง ว้าย
เกิดยังไง
โอ้มันวิ่งใส่ผมมันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
พวกเราอยู่ในห้องคอมได้พวกเราอยู่ในห้องคอมได้
มันอยู่ชั้นสอง
นี่มัน
มันอยู่ชั้นสอง
ไม่ตามมาเด็ดขาด
นี่มันโจรหรือผีวะเนี่ย
มันอยู่ชั้นสอง
แอบมันแอบมัน
มันอยู่ชั้นสอง
มันน่ากลัว
โอ้ยโจรผี
อุ้ย
มันมา
โอ้ยใครโดนใครโดน
ว้า วเอ้ยมันหกสูง
ตีตีตี
มันหกสูง
เฮ้ย
หนูมาแล้วหนูมาช่วยแล้วทุก
หกสูงมันหกสูง
นี่แหละ
คน
แป้งออกมาแป้งออกมาโดนมันกัด
นี่แหละ มีตีลังกาด้วย
ว้ายมันกัดมันกัดแป้งมันกัด
เฮ้อสล็อตแกต้องโดนฆ่า นั่นมันตามพี่กิจไปแล้วอะ
เอ้ยมันเอ้ยมัน
มันตามตะกิดไปแล้ว
ไอ้บ้าตามมาทำไม
ประตูนี้จะถึงเมื่อไหร่พี่กิจสู้ๆ
ชาโม ชาโม ชาโม
อย่ามาลากใส่ผม
ฉันจะลองขึ้นไปด้านบนนะฉันว่าด้านบนน่าจะมีที่ซ่อนอยู่อะ
มานี่มานี่มานี่
ฉันอยู่นี่
เอ้ยมันหายไป
มานี่มานี่มานี่
มันหายไปไหนอะ
พี่โมตัวนี้ปลอดภัยใช่ไหม
เราไปห้องนอน ไปห้องนอนไปห้องนอนไปห้องนอนดีกว่าห้องนอน
โอเค ว้า
อุ้ย
ยพี่โมมันมาฉันรู้ว่าพวกแกต้องไปซ่อนในห้องนอนหนูน้อยชาโม
เอ้ย
อย่า
ว้าย พี่โม
โอ
มันติดผ้นังพี่โมใช้บั๊ก
เราไปห้องใต้ดินกันเถอะเจ๊เร็ว
พวกเรารีบไปซ่อนที่ห้องใต้ดิน
นี่
นี่โจรหรือผีเนี่ย
เออ
น่ากลัว
โอ้ยเกือบไปแล้วเชียวเมื่อกี้มันทุบปางหัวแตกเลย
เออ
ใช
อะ
ใช่่
โอ้ปัง
เอาละทุกคนรีบหาที่ซ่อนเถอะตรงนั้นเนี่ยมีตู้ร้างๆอยู่ฉันว่าน่าจะพอซ่อนได้ตู้นี่ตู้นายเหรอ
ตู้
โอ้โหนี่เรียกตู้เห
โอ้
เข้าไปแล้ว
รอเนี่ย
ตู้ใหญ่มากอะ
อ่ะ
อืม
บึ๋ง
เด็กกับกล่องอะไรไม่รู้
แล้วนายแน่ใจเหรอว่ามันจะอยู่ในนี้มันจะปลอดภัยอะพวกโจร
คนเยอะจังเลย
ไม่รู้อ่ะ
อาจจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้นะเควินเฮ้ยเฮ้ย งี้ มีแค่ห้องเดียวที่เรายังไม่ได้เข้าไปสำรวจเฮ้ยทุกคนเงียบ
เงียบอยู่เงียบอยู่
เขาไม่เห็นจริงๆเหรอ
อย่าขยับนะทุกคน
โอเควิ่งไปไหนอะ
เราต้องทำตัวเป็นตุ๊กแก
ตอนนี้ มันเข้ามาแล้ว
เฮ้ยมันเห็นเหรอ
เออ อยู่ในตู้หรือเปล่านะ
อัพแอร์
มันได้กลิ่นเราไหมอะ
อัพแอร์
หรือว่าอยู่ในกล่องนะเอาไงต่อดี
เอาไงอ่ะ
เอาไงดีเนี่ย ออก
ออกไหม
เราต้องรีบออกจากที่นี่นะ เอางี้ไหมฉันมีแผน ถ้าเกิดว่าฉันน่ะจุดไฟแล้วฉันจะเรียกร้องความสนใจจากมันพวกนายรีบวิ่งนะนับ
ฮะ
1
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
2 และ3
เอาวิ่ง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 ก็ได้
วิ่งเล ย
วิ่งก็ได้วิ่งก็ได้
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาล่ะพ่นไฟเลยบูมไป
เอาละ
วิ่ง
ไป
เฮ้ย
ไปเร็ว
เฮ้ยมีใครสักคนวิ่งอยู่ตามไป
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
เล ย เราออกจากที่นี่เลยได้ไหมอะ
เอาไปไง
ปิดประตูปิดประตู
ออกได้ไหม โอ๊ยออกไม่ได้อะ
เราอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ได้นะเนี่ยเราจะไปที่ไหนดี
ทำไงดีฉันอยากกลับบ้านแล้วฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว
หนูด้วยหนูด้วย
เอางี้ทุกคนตามฉันมาที่ชั้น2
เอา
โอเค
ชั้นบนเลยเหรอ
โอเคตามไปเลย โอ้
นายแน่ใจนะว่าที่นี่จะปลอดภัยอะที่บ้านของฉันนะมีบ้านต้นไม้อยู่ตรงนั้นเนี่ยน่าจะพอหนี
โอ้
พวกเธอติดกับพวกเราแล้ว เฮ้ยทุกคนใช้อาวุธทั้งหมดที่มีกำจัดโจร
มาดิ
เออหวดหวด
มาดิ
มาดิครับ
ดีครับหวด
อ้ายโจรบ้า
แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่
อุ้ยทำไม
เฮ้ยฉัน
เอา
ไม้หาย
พัง พวกมันสลบไปแล้วตอนนี้แหละคือโอกาสในการหนีปีนออกไปนอกหน้าต่างและกระโดดข้ามไปยังบ้านต้นไม้
อุ้ย
โอเค
ไป
โอเค
เควินนายกระโดดแบบเร็วมากนายคือสไปเดอร์แมน
โอ้โห
โอ้
เหรอ
โอ้โห
หวาดเสียว
อุ้ย เอาจริงป่ะ
อุ้ยอุ้ย
หวาดเสียว
ถ้าตกลงไปฉันว่า
น่าจะตายอ่ะ
โอ้
ตาย
กลัวจะกลัว
โอ้ย
นายกระโดดดีๆ
เสียวขาเลย
โอ้ย
นะนั่นพี่ชาโม
ล่วง
เต้นมาเต้นมา
ตายลงไปแล้วพี่ชาโม
ล่วงเล ย
ไม่เป็นไรพี่โม
โอเค
เราจะเรียกรถพยาบาลให้นายโอ๊ยเกือบ
โอ้โห
ฉันผ่านแล้วฉันผ่านแล้ว
โอ้นึกว่าไม่รอด
นะพวกเราเล่นออบบี้บ่อยเรายังพอรอดอยู่และเราปลอดภัยแล้วใช่ไหมเควินใช่ฉันคิดว่างั้นเอาล่ะพวกนายทำใจดีๆไว้เดี๋ยวฉันจะโทรเรียกตำรวจณบัดนี้
โอ้โห
ไม่ทำแบบนั้นหรอกคิดจะหนีไปไหนพวกเรามาแล้ว เฮ้ย
จะโจรนะ
เฮ้ย
ไม่
กันไกล
พวกนายหากันไกลเร็วเราต้องตัดเชือก
ไกด์อยู่ไหน
กันไกลอะ
ไม่รู้อ่ะตรงนี้เหรอ
ไหนนี่
นี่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 
พี่ตัดเลย อย่าโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยโจรแตก
มันอ้าวอุ้ย เขาตกลงไปข้างล่างสุดเลยอะ
จะตายไหมอ่ะ
ผมหน้า
เย้ และแล้วพวกเราก็รอดละ
อุ๊ย
เฮ้ยเอางี้ดีไหมเพื่อนฉันว่าเราเผาต้นไม้นี่เลยดีกว่า
โอ้มันจะเกินไปหรือเปล่า
เราแค่เด็กเองนะ
นายแน่ใจนะนี่มันเป็นความคิดที่บ้ามากเลยนะเพื่อน ฉันบอกให้นายเผาไงล่ะไอ้มาฟ
อุ้ย
เฮ้ย
อย่าทำเราอุ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย นั่นมันหน้ากากโจลี่นี่
จอลลี่
คุณลุงโจลี่
คุณลุง
เฮ้ยเขามาฆ่าสองคนนี้ให้ พวกเขาดูเหมือนว่าลุงช่วยชีวิตพวกเรา
ฆ่าเลยเหรอ
บุญคุณต้องตอบแทนด้วยบุญคุณเธอช่วยฉันฉันก็กลับมาช่วยเธอนะจ๊ะปลางน้อย
เอ้ย
ลุงมีใจเหรอ
ลุงไม่ใจ
<laughs>
ลุงยิ้มอ่ะ
เย้
โอ้โหดูท่าดีใจ
และแล้วพวกเราก็ดิ้นไปดิ้น มาเพราะว่าเราชนะเกมนี้เป็นที่เรียบร้อย
โอ้
เย้
ดิ้นแล้ว น้ำมะนาวกระชอกเมื่อกี้
โอ้โหคนเยอะมาก
เฮ้ยเพื่อนถ้าเกิดเราไม่ได้ให้ตังค์เขาจะเป็นยังไงอะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อยากรู้เหรอ
เฮ้ยฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าฉากจบที่พวกเราเนี่ยไม่ได้ให้ตังค์ของคุณลุงโจลี่เขาจะเกิดอะไรขึ้นไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ในช็อตนี้เนี่ยเราจะเจอกับฆาตกรโจลี่ <laughs> โอ้นี่มันคุณลุงโจลี่นี่นา จุ๊บแจงได้กล่าวไว้
อื้อฮือเสียงดังเชียว
นี่เด็กๆฉันขอตังค์สัก$1ได้ไหม
ไม่
$1เหรอสำหรับนายเนี่ยไม่มีทางเด็ดขาดไอ้ฆาตกร
ไม่
ไอ้ฆาตกร
อุ้ย
ได้โปรดเถอะนะฉันต้องใช้จริงๆเอาไปกินก๋วยเตี๋ยวไง
ไม่ฆาตกร
อืม
พี่โมใจดีบอกว่า เราควรให้เขานะแค่ $1เอง
โอเค
อิกนอ
ผมโหวตให้
แน่
ไม่
ไม่
ผม
เฮ้ย
เราไม่ควรให้เขา
ได้หนูไม่ให้
ผม
มันเป็นแก๊งรีดไถเด็กพวกนายก็
เขา
ผมเป็นคนเดียวที่โหวตให้
รู้ โหเขาไม่มีทางหรอกเขาไม่มีทางที่จะไว้ชีวิตนายและเมื่อเราไม่ได้ให้เงินของลุงโจลี่ตอนนี้ก็จะเป็นฉากจบนะคะที่พวกเราเนี่ยกำลังจะเดินทางไปยังบ้านต้นไม้
ตอลลี่ ปึ๊บ
เย้
เฮ้ย
ไอ้โอ้ยเกือบตกไปแล้ววู้ฮู้วู้ฮู้
เฮ้ยเฮ้ย เกือบ
เฮ้ยเฮ้ยพวกนายรอฉันด้วยสิมันมืดอะ
เร็วเร็วเดี๋ยวมันตามมาเร็วๆพี่โม่เร็ว
พี่โมมาเร็ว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 
มาแล้วน่ะ
อ่า
เออมาแล้ว
และนี่ก็ใกล้จะถึงฉากจบแล้วมาดูกันดีกว่าว่าการไม่ให้เงินลุงโจลี่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วู้ฮู้ ไฮยา คิดว่าจะหนีง่ายๆเหรอพวกเรามาแล้ว รู้แล้วล่ะนะเอาละ
มาเลย
อ่า
พวกเราหากันไกลกันไกล
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
อยู่มุมเดิมใช่ไหมตัดเลย
ชื่อ
ตัวแตก
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
เฮ้ยสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าครั้งนี้พี่โมไม่ตายด้วยฮ่าฮ่าฮ่
อ่าฮะ
เย
า
่
อุ๊ย
เอ้ยเอ้ย นี่แผนเดิมของเราเผามันให้เป็นจุน ไม่นะ
ไม่เอา
นายแน่ใจเหรอทำไมเป็นความคิดบ้าๆนะเพื่อนแฮร์รี่
เด็กตายนะ
เผามันให้ตายตายเป็นไก่ย่างห้าดาว
ไม
เขาเป็นฆา
่
เฮ้ยเควินถ้าเราอยู่บนนี้พวกเราจะโดน
ตกร
burn
เบิร์น
เฮ้ย
จุดไฟ
อ่ะแล้วเราโดนจริง
no
อ้าว ไม่
โหดจังโหดจังวะ
ไง
อ้าว
โอ้โห
แต่เราก็ยังเต้นอยู่ดี
แล้วเราก็ได้ฉากจบแบบ
ชนะ
bad ending เลยนะครับทุกคน
เย
นี
ไม่มี
่
่แต่ฉันว่ามันดูโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า
น้ำใจ
โอเคค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ชอบกันหรือเปล่าสำหรับ map Home Alone นะคะ Story นั่นเองถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บาย
ไปบาย
เล่นเสร็จแล้วก็กินน้ำมากินน้ำ
เฮ้ยพี่กิจทำท่าอะไรเนี่ยนี่ฉันซื้อน้ำพี่ไม้มา แล้วเดี๋ยวขอดูซิว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
หนูก็เซิร์ฟเหมือนกัน งำงำงำ
โอ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ยังอ่ะ
เสีย
โอ้ย
อื้อหือเปรี้ยวปรี๊ด
ไงเทียบกับไก่งวงแม่เควินแล้วเป็นไง
ฉันว่าไข่งวงแม่เควินคือแบบอร่อยเลยอะ
โอ้โหพอกันอะ
โทษที มะนาวเก็บไว้ประมาณ2 ปีแล้ว
แต่ก็ต้องขอขอบคุณพี่โม่นะที่ตายสังเวยให้พวกเรา พวกเราก็เลยโชคดีไม่ตายเลยสักครั้งเดียว
เออ
อืมไม่
ว้าว
เออ
เย
ไม่เป็นไร้
เดี๋ยวฉันขอเต้นให้กับพี่โม่หนึ่งบทเพลงละกัน
ไม่เป็นไร
โอ้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
อันนี้หนูเต้นด้วยอะ
พี่ไม้ตะเบะทำไม
ตะเบะตะเบะ
โอ้โหท่า
ไปไปไป
ไปไปไปพวกเรากลับบ้านกันเถอะเออฉันไม่อยากอยู่บ้านนี้
ไปไปไป วู
วู
้
แล้ว
้
ไปไป